ปราการและรพีพรตัดสินใจเรียกปพลมาคุยเปิดอก ว่าจะเอายังไงเรื่องปานตะวัน เขายืนยันว่าจะรับผิดชอบเรื่องลูก ปราการถามย้ำ แค่ลูกอย่างนั้นหรือ ปพลอึกอักไม่อยากพูดถึงปานตะวัน เพราะกลัวรพีพรจะเยาะเย้ยว่าสุดท้ายเขาต้องพ่ายแพ้ให้กับปานตะวัน ปราการเหนื่อยใจกับเขาสุดๆ ถ้าเขาจะรับผิดชอบแค่ลูก ตนดูแลเองได้แค่หลานคนเดียว ปพลแดกดันว่าจะดูแลได้จริงหรือ ขนาดครอบครัวตัวท่านเองยังดูแลไม่ได้เลย ปราการไม่พอใจแต่ต้องระงับอารมณ์ รพีพรเป็นห่วงสามี ก็เลยรีบตัดบท ถ้าปพลอยากรับผิดชอบแค่ลูก ก็รอให้ปานตะวันคลอดก่อน จากนั้นให้ไปฟ้องเอาเองว่าใครจะได้สิทธิ์ดูแลเด็ก เขาเสียงเขียวใส่ว่าไม่ได้ เธอไม่เข้าใจ ทำไมถึงไม่ได้ ในเมื่อเขาอยากรับผิดชอบแค่ลูก ทำแบบที่เธอว่าก็ดีแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ลูกคลอดค่อยว่ากัน นี่เธอกับคุณพ่อกำลังแกล้งฉันใช่ไหม ฉันไม่เคยคิดจะแกล้งคุณ มีแต่คุณที่คิดแต่จะโกรธและก็แกล้งเยปาน ทำให้เขาต้องเสียใจ ฉันไม่ยอมให้เยปานต้องเสียใจเพราะคุณอีก กลับไปเถอะค่ะ รพีพรพูดจบ หันหลังจะเข้าบ้าน ปราการเตือนปพล คิดดูให้ดีๆ ว่าเขาอยากรับผิดชอบ แค่ลูก หรืออยากดูแลปานตะวัน เพื่อครอบครัวที่สมบูรณ์ของเขาเอง แล้วขยับจะตามรพีพร ปพลคิดหนัก ก่อนจะบอกว่าอยากดูแลทั้งปานตะวันและลูก ปราการยิ้มพอใจ หันไปทางรพีพร เอาไงดีคุณ ลองให้โอกาสเจ้าพลมันอีกสักครั้งได้ไหม ฉันไม่อยากให้โอกาสคุณเลย คุณปพล แต่เพื่อหลานจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง แค่ครั้งเดียว ถ้าคุณทำปานเสียใจอีก คุณจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว รพีพรเสียงกร้าว อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ครู่ต่อมารพีพรนำเรื่องที่คุยกันไปบอกปานตะวัน ที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียง เธอยืนกรานไม่ยอมให้โอกาสเขา เนื่องจากรับไม่ได้ที่เขาไม่ซื่อสัตย์ งั้นก็แล้วแต่หนู แม่ก็แค่อยากลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าหนูยืนกรานว่าไม่ แม่ก็ไม่บังคับ ว่าแล้วรพีพร ลงมาแจ้งให้ปพลรู้ว่าปานตะวันไม่อยากเจอเขา แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถทำให้เยปานใจอ่อนได้ กับโอกาสที่ฉันให้ ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณ ที่จะต้องจัดการเรื่องทั้งหมดเอง กลับกันเถอะค่ะคุณ รพีพรหันไปทางปราการก่อนเดินออกไปด้วยกัน ปพลหน้าเครียดมองขึ้นไปที่ห้องนอนของปานตะวันชั้นบนคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดีแล้วตัดสินใจเดินออกจากบ้าน ปานตะวันมองจากหน้าต่างห้องลงมาเห็นปพลขับรถออกไป พึมพำทั้งน้ำตาว่าในที่สุดเขาก็ทิ้งเธออยู่ดีปัทมาสงสารพี่สาวจับใจเข้ามาโอบกอดเธอไว้ ขณะกำลังกินมื้อเย็นด้วยกันอยู่ที่โต๊ะอาหารปัทมาเล่าให้จันทนีฟังเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายจันทนีถึงกับถอนใจเฮือกใหญ่ นี่ปพลไม่สนใจลูกของตัวเองจริงๆหรือ ถ้าสนใจจะหายไปแบบนี้เหรอแม่ เลิกพูดถึงเขาเถอะปานตะวันทนไม่ไหววางช้อนส้อมเลิกกินข้าวจันทนีทักท้วงถึงเธอไม่อยากกินแต่ลูกในท้องต้องกิน เธอส่ายหน้ากินไม่ลง ลุกขึ้นจะเอาจานไปเก็บจันทนีร้องห้ามไว้ไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวท่านเก็บเองไล่เธอขึ้นไปนอนพักปานตะวันพยักหน้ารับคำเดินขึ้นข้างบนจันทนีเห็นปัทมานั่งเฉยสั่งให้เอาจานไปเก็บ อ้าวแม่ไหนแม่บอกว่าแม่จะเก็บเองเอ๊ะอีนี่กวนประสาทนักนะ จันทนีทำท่าจะยกจานข้าวตีปัทมา แต่เธอดึงไปจากมือท่านเสียก่อน ตกค่ำปานตะวันนั่งหน้าเศร้าอยู่ในห้องนอนมีเสียงจันทนีเคาะประตูเรียกเธอดังขึ้น เธอตะโกนบอกท่านว่า ไม่ได้ล็อก ประตูเปิดออกคนที่ก้าวเข้ามาไม่ใช่แม่แต่เป็นปพล ปานตะวันลุกพรวดถามว่า เขามาได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยและเดินหิ้วกระเป๋าไปเก็บที่ตู้เสื้อผ้า เธอตามมาหยิบมันไปโยนทิ้งไม่อนุญาตให้เขาอยู่ด้วย บ้านเขาก็มีทำไมต้องมาอยู่ที่นี่เขาอยากอยู่กับลูก ออกไปเลยนะออกไปปานตะวันผลักปพลออกจากห้องจันทนีที่ยืนอยู่หน้าห้องต้องขอร้องให้เธอใจเย็นๆคุยกันดีๆเธอไม่คุยอะไรกับเขาทั้งนั้นบอกให้แม่ไล่เขาไปไม่อย่างนั้นเธอจะเป็นฝ่ายไปเองแล้วปิดประตูใส่หน้าเขาแถมล็อกอีกด้วยจันทนีได้แต่ถอนใจหนักใจแทนเขา ทำมันไว้เยอะ ก็ทนหน่อยแล้วกันจันทนีว่าแล้วเดินหายไปสักพักกลับมาพร้อมกับยื่นกุญแจสำรองห้องนอนของปานตะวันให้ปพลฉันก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะแต่ก็ไม่อยากให้หลานมันไม่มีพ่อจากนั้นจันทนีเดินลงไปข้างล่างปัทมาที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่หันมาต่อว่าแม่ว่าไปช่วยปพลทำไม หลงอะไรนักหนากับลูกเขยนิสัยแย่ๆแบบนั้น จันทนีหันมาแขวะลูกตัวเอง เมื่อก่อนท่านก็เห็น เธอไล่ตามเขายิกๆ ทีตอนนี้ทำมาพูดดี ปัทมาถือว่าเป็นโชคดีของตัวเองที่ไม่ได้เขาเป็นผัว เอาวะ ยังไงเขาก็เป็นพ่อของหลาน ก็ลองดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เฮ้อ เบื่อว่ะ ไปหาอะไรทำแก้เซ็งดีกว่า จันทนีว่าแล้วเดินลิ่วออกจากบ้าน ปัทมาหันไปมองบนบ้าน อดเป็นห่วงพี่สาวไม่ได้ ระหว่างที่ปานตะวันนั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับการดูแลครรภ์ ปพลไขกุญแจห้องเข้ามา พร้อมกับถือชามใส่ก๋วยเตี๋ยวมาด้วย เธอมองเหล่เขาเข้ามาได้ยังไง เขาได้กุญแจมาจากแม่จัน แม่จันบอกว่าคุณทานอาหารน้อย ผมเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านที่คุณชอบมาให้ ปพลว่าแล้วเอาชามก๋วยเตี๋ยวมาวางไว้ตรงหน้า ขอให้เธอกินอะไรหน่อย เธอปฏิเสธว่าไม่กิน กลิ่นก๋วยเตี๋ยวตีขึ้นจมูก ทำให้เธอวิงเวียนจนทนไม่ไหว วิ่งเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำ เขาตามมาช่วยลูบหลังให้ เธอสะบัดตัวหนี สั่งไม่ให้เข้ามายุ่ง เขาจึงต้องถอยออกมา เธออาเจียนจนหมดไส้หมดพุง ค่อยๆเดินอย่างหมดเรี่ยวแรง ออกจากห้องน้ำ ปพลเข้าไปถามจะกินอะไรร้อนๆหน่อยไหม เผื่อจะดีขึ้น เธอตวาดแวด ไม่ต้องมายุ่ง ไล่ให้เขาเอาก๋วยเตี๋ยวออกไปด้วย เธอเหม็น และเขาไม่ต้องเข้ามาอีก จากนั้นเดินไปนอนบนเตียง หลับตาทำเป็นไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ครั้นปพล ยกชามก๋วยเตี๋ยวออกจากห้องไปแล้ว เธอลืมตามองตาม รู้สึกไม่ดีที่ทำแบบนี้กับเขา ผ่านไปสักพักใหญ่ ปพลกลับมาที่ห้องปานตะวันอีกครั้ง เห็นเจ้าของห้องหลับอยู่บนเตียง เดินมาขยับผ้าห่มให้เข้าที่ แล้วล้มตัวลงนอนข้างๆ เธอรู้สึกตัว ลุกพรวดขึ้นมานั่ง โวยวายว่าเข้ามาทำไม เขาง่วงก็เลยเข้ามานอน เธอขู่ หากเขาจะนอนตรงนี้ เธอจะไปนอนที่อื่น แล้วหยิบหมอนกับผ้าห่มจะออกจากห้อง เขาดึงหมอนจากมือเธอ งั้นผมไปเองก็ได้ ปพลหน้าเจื่อนออกไปนอนหน้าห้อง ปัทมาจะเดินไปห้องตัวเอง เห็นเขานอนอยู่หน้าห้องพี่สาว มองแบบสมน้ำหน้า ก่อนเดินเข้าห้องตัวเอง ปานตะวันนอนไม่หลับ นึกเป็นห่วงปพลขึ้นมา เดินไปเปิดประตูห้อง เห็นเขานอนขดตัวอยู่หน้าห้อง กลับไปหยิบผ้าห่มมาโยนใส่ เขาสะดุ้งตื่นเห็นปานตะวันกำลังปิดประตูห้อง ก็ยิ้มดีใจที่อย่างน้อยเธอก็ยังเป็นห่วง คลี่ผ้ามาห่มอย่างมีความสุข ฟ้าสาง ปานตะวันลืมตาขึ้นมาได้ รีบไปเปิดประตูห้องดู ไม่เห็นปพลนอนอยู่ คิดว่าคงกลับไปแล้ว รู้สึกใจหาย พยายามไม่คิดอะไร ครู่ต่อมาปานตะวันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ เดินลงบันได พร้อมกับบ่นไปด้วย แค่นี้ก็ทนไม่ได้ อยากกลับก็กลับไปเลย ครั้นเดินมาถึงครัว ปานตะวันต้องชะงัก เมื่อเห็นปพลกำลังทำกับข้าวด้วยท่าทางเก้ๆกังๆ จันทนีที่ยืนมองอยู่ ทนไม่ไหวเข้ามาช่วย เขาไม่ยอมให้ช่วย ขอทำเอง ตามใจให้มันกินได้ก็แล้วกัน ปพลทำกับข้าวต่ออย่างตั้งใจ ปานตะวันที่มองอยู่ เผยยิ้มออกมา เขาหันมาเห็นพอดี เธอหุบยิ้มเดินหนี ข้าวต้มหมูสับ หอมควันฉุย ถูกปพลยกมาวางบนโต๊ะอาหารตรงหน้าปานตะวัน เธอกลับยกชามข้าวต้มไปเททิ้ง เขาตัดพ้อว่าทำแบบนี้ทำไม เธอทำแบบนี้ที่เขาเคยทำกับเธอ แล้วถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง จากนั้นเดินไปเปิดตู้เย็น หยิบนมกับผลไม้มานั่งกินที่โต๊ะ จันทนีตำหนิเธอว่าไม่น่าทำแบบนี้ เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำให้ ก็ปานไม่อยากกินนี่แม่ งั้นคุณอยากกินอะไรบอกผม เดี๋ยวผมไปหามาให้ ปานตะวันดื่มนมกับผลไม้ไม่สนใจปพล ระหว่างนั้นตั้มเดินหิ้วถุงใส่ข้าวของมาเต็มสองมือ บอกเธอว่าแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำของพวกเรามาให้ด้วย ปพลบอกเขาว่าเธอกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ ตั้มไม่สนใจเอาอาหารไปใส่จาน แล้วเอามาวางตรงหน้า ปานตะวันซึ่งยิ้มให้เขา แล้วตักก๋วยเตี๋ยวกินหน้าตาเฉย แถมยังชมว่ารสชาติอร่อยเหมือนเดิม นี่ตั้ม ให้เฮียทำพิเศษเลยนะ ใส่หมูสับเยอะๆ แบบที่ปานชอบเลย จันทนีเห็นปพลเริ่มทำคิ้วผูกโบ กลัวจะมีปัญหากันอีก ถามตั้มว่าวันนี้ว่างใช่ไหม ตนมีธุระ วานเขาไปส่งหน่อย แล้วลากแขนออกไป ไม่ยอมให้ปฏิเสธ ตั้มโวยวายจะรีบไปไหน ท่านต่อว่าเขา ไม่เห็นหรือไงว่าผัวเมียทะเลาะกันอยู่ ยังจะมาให้พวกนั้นทะเลาะกันเพิ่มอีก เขาไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย แค่ซื้อของมาให้ปานตะวันกิน ก็นั่นแหละ ผัวเขาก็หึง มึงไม่เห็นนึไง ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะนะ ก็แค่เพื่อน มันจะห่วงกันไม่ได้หรือไง จะอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ไปไป เดี๋ยวก็ได้ตีกันตาย จันทนีว่าแล้ว ลากตั้มให้เดินต่อไป
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน